เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MeeBlue Channel นะคะ ที่ทุกคนเห็นในวันนี้นะคะ เรามาเป็นเนซุโกะนะคะ แล้วเราก็จะมา จัดการสัตว์ประหลาดร้ายนะคะ ที่เป็นอสูรนะนู่นทันจิโร่นะ นี่ก็เป็นทันจิโร่นะ นี่ก็กระโดด double jump ได้ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสู้กับเหล่าอสูรที่ด้อยกว่าเราก่อนเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราก็กด Q เลย Q
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีคัน
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีคันเดิมอ่ะ
ทีนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะต้อง เอาไปซื้อตัวละครใหม่นั่นเองค่ะ ก็คือเราต้องใช้ดวงวิญญาณของเรานะคะ ตัวแรกเลยเป็นอะไร ได้เนซุโกะเหมือนกัน เนซุโกะก็จะกลายเป็นเลเวล2แบบนี้เลยนะคะ เราก็กดตรงนี้ก็เราจะได้ตัวละครอันนี้นะคะ ก็อันนี้กระโดด double jump ได้ ก็มันก็จะกระโดดสูงขึ้นนะ นี่ต้องเลเวล50กับ20ตุ้ม นี่แน่นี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 ่
เฮ้ยจะไปรถมันมุมครอบอะไรตรงนี้เนี่ย
โอเคนะคะทุกคนก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกตัวนี้ คลิกเลยคลิกรัวๆหูตัวนี้พลังเลือดเยอะมาก นี่แน่กระโดดตุ้ม ตายไปแล้วเราก็จะไป เล่นกับตัวไหนหุ้ยตัวขาวเป็นตัวลุยนะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวทำไมคันนี้มัน
นี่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 อันนี้ก็อาจจะยากนิดนึง เพราะว่าตัวลุยนะคะก็จะเป็นตัวที่พิเศษมากๆเลย ว่ามันเป็น Lower Moon 5 นะคะ ก็คือมันติดอันดับอยู่อันดับ 5 ของเราอสูรทุกตัวเลยค่ะ
ว้าว ว้าวทำไมได้เท่ากัน
โอ้ เค เย่เย่เย่ตอนนี้ก็ได้มา134นะคะ1 2 1 2 1 2 1 2นั่นนะคะก็จะมีเพื่อนเป็นลุยด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นในเลเวล2ต่อเลย ก็สามารถซื้อได้ประมาณ3ตัว กด E แล้วกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นแบบอัตโนมัติ วิได้เซนอิสึนะคะ แล้วก็ ฮาชิบิระอิโนสุเกะค่ะ แล้วก็ทันจิโร่ปานตะวันนะคะ ก็หมดแล้วค่ะ เราก็จะไปเล่นต่อเลย เฮ้ย ทำไมเพื่อนเร็วจังเลย ชึบค่ะ นี่แน่ แล้วก็กดรัวๆเลย กดรัวๆ เดี๋ยวนะคะ ก็ขอเปลี่ยนเป็น อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองเป็นตัวนี้บ้างนะคะทุกคน ก็คือเป็นทันจิโร่นะคะ อันนี้ก็คือท่าพิเศษ นี่ โอ้โห เจ๋งมากเลยนะ แล้วก็ท่าตีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่เลยก็จะเป็นอิโนสุเกะนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาใช้ดู นี่ ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองท่าไม้ตายก่อน ก็คือแบบนี้นะคะ แล้วก็ท่าตีของอิโนสุเกะก็จะแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนตัวนะคะ เป็นเซนิสึบ้างค่ะ เราจะมาลองเล่นดูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็กด Q อ๋อ เป็นท่าวิ่งสายฟ้าอันนี้นะคะ แล้วเราก็กดก็เซนิสึก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ฆ่าให้ตายไปเลยแล้วกัน เราก็จะไปจัดการตัวใหม่อีกด้วยค่ะ นี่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 แต่ว่าเซนิสึพลังก็แรงอยู่เหมือนกัน กด Q ตายไหมตายไปเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเอา ตัวใหม่นะคะ ก็จะไป up level ให้กับทุกๆตัวเลยนะคะ แต่ว่าน้องเนซุโกะก็น่ารักนะ แต่ว่าตัวที่พี่ชอบที่สุดก็คือ เฮ้ย ดูเพื่อนยาก เพื่อนยาก อ่ะ Premium Only คืออะไร นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากด E เลย ก็คือได้ตัวเดียวนะคะ นี่หุยได้ยาฮาบะนะคะ ได้ยาฮาบะ เดี๋ยวเราจะลองไปใช้ยาฮาบะกันนะคะ นี่เลยก็เหมือนรีวิวทุกตัวเลยนะคะ นี่เลยรีวิวยาฮาบะนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข อุ๊ย ขึ้นหลังคาได้ด้วยเหรอเนี่ย ยาฮาบะกระโดดได้อันเดียวอ้อน นี่แน่เฮ้ยไปยังไงอะ ทำไงดี นี่ ไม่ได้นะเสียงอะไรอะปะนุน <laughs> ถูกกระจายหมดทุกคนเฮ้ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านอ้าวแล้วมันอยู่ไหนอะที่ต่อสู้กับอสูรอ๋ออยู่นี่ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะมาลองท่าโอ้โหอันนี้คืออะไรเอ่ย เป็นการโยนหินนะคะแล้วก็ท่าตีก็เป็นแบบนี้อ๋อเป็นลูกศรแดงๆออกมาเหมือนในหนังเลยนะ นี่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่
นี่มันรถอะไรเนี่ย
แล้วก็ตามด้วยคิวเลยค่ะเพราะเป็นท่าไม้ตายระดับแรกนะก็ง่ายมาก นี่เลยเราก็จะไปซื้อได้แล้วอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ชิโนบุ เฮ้ยยังไม่ได้จอนกรุ๊ปเลย นี่โคโจชิโนบุก็มีนะคะพี่ก็ชอบชิโนบุมากๆเลยนะเดี๋ยวเราก็ขอให้ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ชิโนบุก็พอ
วันขึ้น
ได้ไหมได้ไหมอ้าวได้อันนี้ก็เป็นยาฮาบะนะคะเป็นเลเวล2นะคะก็อย่าเพิ่งเสียใจกันนะทุกคนใครอยากได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาเลยนะเดี๋ยวเราจะมา ทำแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะก็สนุกมากๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้ก็คือเกม Demon Soul นะคะ DEMON นะคะแล้วก็ SOUL นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีความสุขเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูซูมารุกัน นี่ ซูมารุนะคะก็เป็นตัวที่งอกแขนออกมานะคะทุกคนเคยดูหรือเปล่า ดาบพิฆาตอสูรพี่ว่าทุกคนก็น่าจะเคยดูนะคะทุกคนได้ยินเสียงชัดเลยใช่ไหม ก็ตอนนี้อยู่หน้าไมค์เลยนะจ่อไมค์มากๆเลย เย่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 ตอนนี้นะคะเราก็จะไปอธิษฐานที่อธิษฐานนะคะแล้วเราก็จะได้ตัวละครในตำนานมาใหม่นะคะก็พี่นะคะก็เคยเล่นแล้วนะคะแต่ว่าเป็น ก็ เล่นคนละตัวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็มากดคิวนะคะเพื่อที่จะเอามาหนึ่งตัวเลยค่ะได้ทันจิโร่ปานวาลีนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูท่ากันค่ะว่า
เสื้อเลย
ทันจิโร่ปานวาลีเป็นแบบไหนนะคะทุกคนได้ยินเสียงชัดได้ไหม โอเค น่าจะชัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเป็นทันจิโร่ปานวาลีก่อนเลยนะคะ อันไหนเนี่ยงง อันนี้เหรอ ใช่ไหมอ่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ทันจิโร่ปานวาลีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นด้วยทันจิโร่ปานวารีเลยค่ะ ดูซิมันจะเป็นแบบไหน ชึบชึบ ถ้าไม้ตายนะคะ ก็จะเหมือนเป็นตัวทานตะวันเลย แต่แค่มันเป็นน้ำนะคะ ทุกคน แล้วก็การทำก็จะเป็นเหมือนกันเลย แต่ว่าแค่มันเป็นน้ำเท่านั้นนะคะ นี่ก็รู้สึกว่ามันสนุกมากๆ เดี๋ยวขออันนี้ด้วย ขอเปลี่ยนตัวนะคะ เป็น ทานตะวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ทานตะวัน นี่จัดการสู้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 อ้าวตายง่ายมากแปลว่าทานตะวันอะเก่ง นี่ต้องรีบทำเลย นี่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  ทานตะวันนี่ตายเลยทุกคน สนุกมากนะคะ ใช้ตัวทันจิโร่นี่ก็แบบรู้สึกว่ามันแบบง่ายขึ้นมาก นี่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 ตีให้รัวๆเลย ก็ ทันจิโร่เป็นนี่อยู่แล้ว เฮ้ยพี่ชิโนบุมาทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่ไหวใช่ไหมไม่มีผู้ช่วยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาช่วยนะ ถึงเลเวล1แต่การทำก็เก่งนะ ชืบตีให้ตายไปเลย ไม่ไหวจริงๆนะ ก็คือทำคนเดียวมันก็ยากเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น Lower Moon 3 นะคะ แต่ถ้าเป็น2นะคะ ยากกว่านี้อีกเลเวล16 ยังทำไม่ไหวเลย เสร็จแล้วในที่สุดก็สำเร็จ โอ้โหรีมูน2นะคะ ยากมาก เพื่อนมาช่วยหน่อย นี่เพื่อนมาใช้ท่าไม้ตายโชว์ ฮึบ คุณมูอิจิโร่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มูอิจิโร่ผมดำดำดำฟ้าฟ้า สู้เอง อ้าวไม่ตาย ยังไม่ตายยากมาก อันนี้ก็รีมูน2อ่ะ อย่าเอาที่มากกว่ารีมูน2ที่รีมูนนะรีมูน3ใช้อันนี้ก็ได้อ่ะ นี่คลิกรัวๆเลยคลิกรัวๆ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงในกูตัวเกมเลยนะ คือยากเหมือนกันนะคะรีมูน3ก็ยาก บอสปรากฏตัวขึ้นแล้วนะคะทุกคน กดคลิกรัวมันยากมาก วันนี้นะคะก็ไปว่ายน้ำมาด้วยนะ มันก็เลยนี่ไป กดรัวๆเลย กดอันนี้ทีเดียวได้ไหม ตายไหม ตาย ก็บอสปรากฏตัวมาแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปอัปเดตอีกนิดนึง ประตูนั้นก็ไปได้นะ เห็นมีเพื่อนไป บอสปรากฏตัวขึ้นแล้ว ก็กดอัตโนมัติ แบบนี้ชัดกว่าหรือว่าแบบนี้ชัดกว่า อุ้ยได้เนสโกะมาอีกตัวหนึ่ง อุ้ยทันจิโร่ เซนิสึนะ ฮายาฮาบะนะคะ แล้วก็ลุยอยากได้ลุยมากเลยนะคะ แล้วก็เจ้าหมูป่า อิโนสุเกะนั่นแหละ แล้วก็ทันจิโร่นะคะ ก็คือเคยเล่นลุยนานมากเลยนะคะ ลุยนะคะก็จะเป็นตัวที่แบบว่า อุ้ย ลุยนะเป็นตัวที่วิเศษมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ลุยเนี่ยค่ะ การต่อสู้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ท่าไม้ตายนะคะ มันจะเป็นแบบเส้นสีแดงๆนะคะ ก็มาฟิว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 ประมาณนั้นนะคะ เห็นเมาส์ไหมคะ ฟิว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 นะคะ ก็ใช้แบบมันสนุกดีนะคะ ก็คือตอนที่เล่นนะคะ เล่นอีกตัวหนึ่งนะคะ มันก็จะ ง่ายนะ ก็รู้สึกอย่างนั้นอะ นี่นะก็จะเป็นใยสีแดงก็ฟิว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 นะคะ เฮ้ยแต่มันยังไม่ตายเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นการต่อสู้ของลุยนะคะ ก็ใช้เป็นประจำเลย ตายแล้วรู้สึกว่าตัวนี้มันแบบทำให้มันตายง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณแมปนี้นะคะ คนที่สร้างแมปนี้ขึ้นมานะคะทำไมทันจิโร่ไม่ฆ่า งั้นเราฆ่าเองก็ได้ นี่ในที่สุดมันก็ตายนะคะ แต่รู้สึกว่ามันตายง่ายมากๆเลยนะ โดยเฉพาะเจ้าซูมารุ เอ้ย ไม่ใช่ซูมารุ ตีครั้งเดียวอะเกือบตายเลยนะคะ ประมาณเลเวล4มันก็ตายแล้วอะทุกคน กดกดกดรัวๆเลย ตายแล้ว เย่เย่ รู้สึกว่ามันกระโดดสูงขึ้นมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปสู้ ที่นี่ ขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อน ไป โอเค เราก็จะมาช่วยเพื่อนๆนะคะ จัดการ ฮึบ ใช้ท่าไม้ตายก่อนเลย นี่ก็จะเป็นท่าน ไม่ใช่มูซันเหรอ ใครอะ อสูรจันทร์ข้างหนึ่ง ไม่ใช่บอส ถ้าบอสต้องเป็นมูซันนะทุกคน เพื่อนเขาแบบว่ามีแรงกันเยอะมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมไม่ชื่อเราซ้ำ นี่ดึงหินไป
ทำอะไรอ่ะ ไม่อยู่ดีๆมันก็หลุดเองอ่ะ
อสูรจันทร์ข้างหนึ่งมันก็โห6 ล้าน เข้าไป เลเวล32ก็มานะ แต่ว่าเขาเก่งกันมากเลยนะทุกคนน่ะ นี่ ยากจังเลยอะ จัดการ รัวๆเลยรัวๆเลย เมาส์ดังมาก
ด้วยรถเล็ก
โอ้โหดูเพื่อนใช้ท่านั้น
อ้า
เขาไม่ใช่ท่าไม้ตายเลยนะ จากที่เห็นคนนี้ไม่ได้ช่วย
อ้าว
กด นี่ตัวเดียวกันกับเราไหม พี่พีน่าจะมีทันจิโร่เหมือนกัน ตายไปซะ คลิกแบบมือเนี่ยแล้วอะ ไป
ตรงนี้ก็ไม่เห็นมีอะไร
เดี๋ยวถ้าตัวนี้ตายแล้วนะคะ ก็จะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะ damage แรงนะคะ โหเหลือเป็นล้านอะ ไม่ตายสักที มือนี่ไปหมดแล้วเนี่ย ตัวนี้นะก็ยากเหมือนกัน อยากรู้ว่าตอนจบคือมีเขาตายกันทุกคนเลยหรือเปล่า ก็คือไม่ได้ดูตอนจบนะคะทุกคน ดูไปล่าสุดก็คือตอนที่24เอาทำไม่ตายไป นี่เหลือแค่นี้แล้ว จัดการจัดการ เอาคิวไป โอ้ยปวดมือแล้วอะทุกคน เฮ้ยตัวนี้มันคุ้นมากเลยอะ มันมีดาบด้วยนะเห็น แปลว่าต้องเป็นพ่อของทันจิโร่แน่นอน ใช่ไหมอะ เอาไป เอาไป ตายไปอีกเลย ตายไป จัดการ คิวคิวคิว
เฮ้ยเราไประเบิดอะไรตรงนี้
ออกไปจะตายแล้วจะตายแล้ว เย้ ก็เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ